สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับนี่เดือนธันวาแล้วนะครับก็จะสิ้นปีอีกแล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนที่มามีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะครับแล้วบรรยากาศของคริสตจักรเราวันนี้ก็เป็นคริสต์มาสนะครับก็เราก็จะเริ่มร้องเพลงคริสต์มาสในช่วงเวลาปลายปีเท่านั้นผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดถึงเพลงคริสต์มาสอะไรบ้างแต่พวกเราเองก็ที่คริสตจักรเขาหินซ้อนเราก็มีเพลงคริสต์มาสแบบไทยๆด้วยกันนะครับแล้วเช้าวันนี้ผมอยากนำให้เราคิดถึงร่วมฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์คิดถึงความรักของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตของเรานะครับก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่างผมอยากให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ให้พี่น้องได้สงบใจลงอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าเตรียมใจของเราเพื่อจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ยังคงดำรงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราทุกคน ที่เช้าวันนี้เราจะได้รับการ สัมผัสของพระเจ้า ได้รับการโอบกอดจากพระเจ้า ที่จะสำนึกอยู่ในความรักของพระองค์สัมผัสถึงความรักของพระองค์ ขอชุมเราทุกคนจะรับการหนุนน้ำใจจากพระเจ้าของพระเจ้าจากบทเพลงนมัสการและขอพระเจ้าได้รับเกียรติสูงสุดจากชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าขอเมตตาเรานำเราทุกคนในเช้าวันนี้อธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราจะร้องเพลงเป็นเพลงเมดเล่ฉลองวันประสูติของพระเจ้าด้วยกันนะครับไปด้วยกันครับ ขอเชิญพี่น้องร่วมฉลองในวันประสูติ ขององค์พระบุตร จากสวรรค์อันโสภา ทรงยอมสละเมืองฟ้า เข้าสู่โลกามหาปวงชน ทรงยอมสู่ทน ยากจนนอนในรางยา พระคริสต์บังเกิดมาสู่โลกาสละยอมพลีทรงช่วยคนบาปกลับมีศักดิ์ศรี เดี๋ยวนี้ชีวิตฉันมีความหวังนิรันดร์ องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราอีกครั้งหนึ่งขอเชิญพี่น้อง ขอเชิญพี่น้อง ร่วมฉลองในวันประสูติ ขององค์พระบุตร จากสวรรค์อันโสภา ทรงยอมสละเมืองฟ้า เข้าสู่โลกามหาปวงชน ทรงยอมสู่ทน ยากจนนอนในรางยา พระคริสต์บังเกิดมา สู่โลกาสละยอมพลี ทรงช่วยคนบาปกลับมีศักดิ์ศรี เดี๋ยวนี้ชีวิตฉันมีความหวังนิรันดร์ องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาอีกองค์พระเยซู องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราทุกคนแสนสุขสันต์แสนสุขสันต์หันษา25 ธันวาใครๆก็ได้ยินดีทุกปีเรื่อยมา เพราะเป็นวันแสนยินดีที่พระองค์ทรงโปรดปรานประทานของขวัญนั้นมาคือองค์พระคริสต์วิจิตรโสภาให้เป็นของเราประชาโดยทั่วหน้าไม่เลือกกัน เชิญเชิญสุขหันษา ยินดีปรีดาเพราะเป็นเวลาที่เหมาะสม เราหญิงชายที่มีใจทุกคน ไรลื่นลมเนื่องในวันที่สัญญา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระคริสต์ทรงประสูติแล้วแน่แล้วตามคำสัญญาขอเชิญพี่น้องมาแสสองหันษาเนื่องในวันบุตราประสูติมาเพื่อเชิญ เชิญเชิญสุขหันษา ยินดีปรีดาเพราะเป็นเวลาที่เหมาะสมพวกเราหญิงชายที่มีใจทุกคน เรารื่นรมเรื่องในวันที่สัญญา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระคริสต์ทรงประสูติแล้วและแล้วตามคำสัญญาก็เชิญพี่น้องมาแส่สองหันษาเนื่องในวันบุตราประสูติมาเพื่อช่วยองค์พระเยซู องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราทุกคนพระคุณทวีเพราะพระคุณทวีของพระเจ้าทรงมีให้แก่คนบาปนั้นเพราะพระองค์เมตตาจึงประทานบุตราลงมาหาพวกเรานำความจริงพระคุณลงมา นำความจริงพระคุณลงมาให้ปวงประชาได้มีความสุขสันต์ เพราะพระคุณอนันต์พระคริสต์ทรงไถ่ฉันลบโทษท่านหมดสิ้น พระคุณเท่าฟ้าดินพระองค์ยอมตัดสินใจมาหาพวกเราทรงยอมตายใช้เวรแทนเรา ทรงยอมตายใช้เวรแทนเราพระคุณเหลือกล่าวรับได้เปล่าฟรีฟรีพระองค์พลีพระชนพระองค์ชีพยังพลีเพื่อช่วยคนบาป บาปเพียงไรอันนี้ความจริง โปรดอย่าทำมันเฉยอยู่นิ่ง อย่าประวิงพระคุณหลุดลอย ยึดพระคุณไม่ปล่อยเชื่อวางใจไม่ถอยเฝ้ารอคอยเมตตา พระองค์สัญญาพระองค์จะกลับมาในไม่ช้าไม่นานจะทรงประทานพระคุณทวีจะทรงประทานพระคุณทวีให้ทุกคนที่ได้กับใจชีพยังพลี ชีพยังพลีเพื่อช่วยคนบาป อย่าเพียงไรอันนี้ความจริง โปรดอย่าทำมันเฉยอยู่นิ่ง อย่าประวิงพระคุณหลุดลอย ยึดพระคุณไม่ปล่อยเชื่อวางใจไม่ถอยเฝ้ารอคอยเมตตา พระคริสต์ทรงสัญญาพระองค์จะกลับมาในไม่ช้าไม่นานจะทรงประทานพระคุณทวีจะทรงประทานพระคุณทวีให้ทุกคนที่ได้กับใจเชื่อฟังองค์พระเยซู องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาอีกครั้งหนึ่งพระเยซูมาจากสวรรค์ องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราทุกคนเกียรติศักดิ์พระนามเยซู เกียรติศักดิ์พระนามเยซูสมควรเชิดชูอยู่ในหัวใจ ผู้คนและทั้งหญิงชายพระองค์ช่วยไทยกรรมเวรพระเยซูเจ้าขอน้อมเกล้ากราบวันดา พระองค์อยู่เมืองฟ้า แต่ลงมา ช่วยเราที่ไหนมาเถิด มาเถิดพี่น้องฉันรีบเข้ามา หาองค์พระเจ้าของเราเถิดนะ ด้วยวันนี้พระเป็นเจ้ามาเกิดในโลกาอยู่กับมนุษย์เช่นเราโอ้สุขสวัสดิ์พิพัฒมงคลมีแก่ทุกคนและทั่วในโลกา เพื่อองค์และพระเจ้าลงมาช่วยเราฟันฝ่าโลกี ที่มี คว บาปความแช่งสาปอย่างมากมาย คนที่เชื่อวางใจ จะรอดตายได้ชีวิตมาเถิดพี่น้องมาเถิดพี่น้องฉันรีบเข้ามาหาองค์พระเจ้าของเราเถิดนะ วันนี้พระเป็นเจ้ามาอยู่ในโลกาอยู่กับมนุษย์เช่นเรา สุขสวัสดิ์พิพัฒมงคลมีแก่ทุกคนและทั่วในโลกา เมื่อองค์และพระเจ้าลงมาช่วยเราฟันฝ่าโลกีที่มี ความบาปความแช่งสาปอย่างมากมาย ทุกคนที่เชื่อวางใจ จะรอดตายได้ชีวิตนี้องค์พระเยซู องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราทุกคน องค์พระเยซูมาจากสวรรค์ พระเจ้าประทานให้มาช่วยโลก องค์พระเยซูมาจากสวรรค์พระเจ้าประทานให้มาช่วยเราทุกคน ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเวลานี้สำหรับพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ประทานมาเพื่อเรา นั่นเป็นพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าค่ะและทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ คนนั้นจะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร์ ด้วยพระคุณความรักของพระองค์ ฮาเลลูยา ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรักพร้อมกันว่า ความรักแท้ ที่พระองค์ยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู พระองค์ไม่เคยซ้ำเติมหัวใจของเรา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำจม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น นั้นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรักความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซูความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซูชีวิตนี้ ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลาย ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้า ความรักของพระองค์ ไม่เคยพลากไปจากเรา เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ เป็นพระคุณเป็นความรักของเป็นความเมตตาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ชอกช้ำ ถ้าพระองค์จะดูแล ตะเกียงที่ริบหรี่พระองค์ก็ไม่ดับ พระองค์จะนำเรากลับคืนสู่สันติสุขของพระเจ้า ขอพระเจ้านำเราทุกคนในเช้าวันนี้ที่จะฟังเสียงของพระองค์ ขอใช้ถ้อยคำของพระองค์ที่จะผ่านมาถึงพวกเรา และขอหัวใจของเราจะถ่อมลงเชื่อฟังพระองค์ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน